วัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับช่องของ Oengoey แล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปรีวิว Favorite Makeup 2024 นะคะ ว่าเอิงใช้อะไรบ้าง แล้วชอบนะคะ อยากจะมาบอกต่อทุกคนนะคะ ว่าอันนี้ใช้แล้วจึ้งแล้วปังมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูได้เลยในคลิปนี้นะคะ ไปดูเลยนะคะ วันนี้มาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะแบบ เนาะเดี๋ยวเราไปดูได้เลยนะจ๊ะไปเลยจ้า อันดับแรกเลยนะคะ ซึ่งวันนี้งานผิวของเรานะคะ เราก็ลงตัวนี้มาอยู่ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ของเราเองนะคะ ชื่อว่า Fully Fully นะคะแพ็กเกจอาจจะดูแบบว่าตามงบอะทุกคนเนาะ ตัว Tone Up Sun Tint นะคะ SPF 50 PA 2บวกนะคะทุกคนเป็น base makeup นะคะ ที่เอิงใช้มาแบบค่อนข้างเยอะมาก มีเบอร์1กับเบอร์2นะทุกคนนี่เห็นไหม อันนี้เบอร์1นะออกขาวแล้วก็เบอร์2ออกแบบ beige beige ครีมครีมนิดนึงนะคะ ใครที่อยากได้หน้าผ่องให้ไปเบอร์1ใครที่อยากได้หน้าแบบว่าเสมอคอนะคะ ให้ไปเบอร์2นะคะ ก็ไม่ได้ปกปิดอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าให้งานผิวสำหรับที่แบบว่าไปใกล้ๆ everyday ไม่ได้อยากใช้อะไรหนักๆนะคะเออแนะนำว่า Fully Fully ตอบโจทย์นะคะ ถัดมานะคะก็คือตัวนี้นะคะ เราได้ลอง cushion ค่อนข้างหลายแบรนด์เพราะว่าเป็นทาสการตลาดปีนี้คือ cushion ออกเยอะมากนะคะทุกคนนี่นะคะเป็นของ Skintific แล้วก็ของ Mizumi นะคะ Mizumi รู้สึกว่าจะเหมาะกับคนที่ผิวหน้ามันเราค่อนข้างผิวหน้ามันนะคะ ผิวหน้ามันแล้วก็เช้าจรดเย็นเอาอยู่ผิวค่อนข้างออกทางโทนขาวนิดหน่อยนะคะสำหรับเราเนาะเราใช้เบอร์ 02 รู้สึกว่าเป็นขาวกว่าหน้าแต่เบอร์ 03 ก็อาจจะ drop กว่าหน้านิดนึงก็เลยอ่ะเบอร์ 02 ดีกว่านะคะ ไม่ได้ drop ไม่ได้อะไรนะทุกคน คือให้ผิวที่ matte เช้าจดเย็นเอาอยู่ผิวมันแนะนำแต่ผิวแห้งไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ ส่วน Skintific อันนี้ปกปิดมากตัว Mizumi ก็คือปกปิดเหมือนกันนะคะ แต่ว่า Skintific ปกปิดกว่า อันนี้เอิงใช้เป็นเบอร์ 03 นะคะ อันนี้หาซื้อได้ทั่วไปเลย น่าจะมีหลายคนแบบใช้แล้วก็รีวิวกันเยอะมากนะคะ เราก็ชอบตัวนี้เหมือนกันนะคะ ก็เลยเอามาพูดในคลิปนี้นะ จริงๆมันมีสีฟ้าด้วยแต่ไม่เคยลองเขาบอกว่าอันนั้นนะปกปิดกว่า ซึ่งอันเนี้ยปกปิดมากแล้วนะคะ แบบสุดๆแล้วอะคิดดูว่าอันนั้นจะปกปิดขนาดไหนเนาะ ถัดมานะคะ ปีนี้เพิ่งได้ค้นพบว่าการใช้ corrector คือสิ่งที่ Amazing คือสิ่งที่ดีมากนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ใช้อยู่ใน ใต้ตาคือลืมไปเลยค่ะว่าสีดำลืมไปเลยว่าแพนด้าตัวนี้นะคะทุกคนเป็น corrector สีส้มนะคะ สีพีชที่แบบเขามียี่ห้อเดียวแล้วก็สีเดียวนะสำหรับตัว Beauty Lab นะคะ เป็นสีเดียวเลยนะคะ สีส้มอันนี้นะคะ เป็นแบบเป็นสีพีชเนาะทาใต้ตาคือ bright มากวันไหนที่ทาเนี่ยคือวันนั้นคือทาไปแล้วเพื่อนทักว่าทำไมแบบ หน้า bright หน้าแบบหน้าขาวหน้า bright เพราะว่าใต้ตาเราไม่ดำไงทุกคนเนาะก็คือตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ใช้คู่กับตัวนี้นะคะ ทุกคนเป็นของแบรนด์ ฟิลมิลลินะคะ เป็นของเกาหลีเนาะตัวนี้เป็นแปรงสไตล์เนี่ยคือดีมากตอนที่เราทา corrector ไปเนาะแล้วก็ทาอันเนี้ยแต่ทาแท็บเกียร์คือดีมากแปรงตัวเนี้ยคือจึ้งมากที่เป็นหัวลักษณะแบบนี้ เนาะ คือจึ้งมากๆนะคะ ถัดมานะคะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ปีนี้คอนซีลเลอร์เอิงใช้ไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าจริงๆเอิงก็มีสิวเยอะนะ แต่คอนซีลเลอร์ที่เอิงใช้แล้วเอิงชอบมากนะคะ ก็คือ ตัวนี้นะคะทุกคนไม่ค่อยมีใครพูดถึงแต่เอิงจะบอกว่ามันดีมากนะคะ ของ Life Ford นะคะทุกคน Life Ford เนาะอันนี้เป็น ขออภัยสีจำไม่ได้มันหายไปมันอาจจะอยู่ที่กล่องนะคะ ชื่อว่า Concealer Perfect นะคะ รุ่นนี้ดีมาก ดีมาก เนื้อแบบแน่นหนึบติดทน บางเบา แน่นหนึบแต่ว่าบางเบา คือหมายถึงว่า เกาะผิวยึดเกาะผิวได้ดีแต่ว่าไม่หนาไม่ crack ถ้าคือซูมดูก็คือไม่เป็นร่องไม่เป็นรอยอะไรนะคะ ตัวนี้คือจึ้งมากนะเออก็ซื้อตาม EVEANDBOY อะไรเงี้ยทั่วไปนะทุกคน มันจะเป็นรุ่นแบบลีลีหน่อยนะ ตัวนี้คือจึ้งมากนะคะ ถัดมานะคะ เราก็ลง corrector ลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อย แต่ว่าแป้งที่เราแบบไปใช้ยี่ห้ออื่นอะไรก็สุดท้ายก็คือฝังใจกับยี่ห้อนี้สุดๆนะ ของชาแนลค่ะทุกคนมันดีมาก เออใช้เป็นเบอร์30นะคะ คือดีแบบดีมากๆจริงๆอ่ะมันก็ยังไม่หมดนะสักอันนะ อันนี้คืออันที่ใช้ปัจจุบันคืออันแบบใหม่ที่ใช้ปัจจุบัน อันนี้ก็ยังไม่หมด แต่ว่ามันแกะออกมาไม่ได้อ่ะ ต้องผ่ามันออกมาปะคือดีมากเอาไปใช้ คือดีมากเอาไปใช้ยี่ห้ออื่นสุดท้ายก็ยี่ห้อเนี้ยมันทำดีเกิน ตอนแรกก็คิดว่ามันจะขายแบรนด์หรือเปล่านะ แต่ว่าจริงๆแล้ว คือดีมากทาแล้วแบบติดทนทั้งวันหน้าแบบไม่ค่อยมันอะคุมมันได้ดีนะคะ เออก็ใช้กับฟูลี่ฟูลี่แล้วก็ใช้กับชาแนลเนาะทุกวัน everyday จบจึงสวยเป๊ะนะคะ ขอแนะนำพับก่อนถ้าเราอยากได้พับไว้เกลี่ยนู่นนี่นั่น blush ต่างๆ หรือว่า cushion รองพื้นต่างๆ แนะนำเป็นของตัวนี้นะคะ Explore แต่รู้สึกว่าเอาจริงยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้ แต่จะบอกว่าการใช้พับ cushion คือมันดีมากทุกคน มันทำให้เราง่ายขึ้นมากๆนะคะสำหรับการเกลี่ยต่างๆบางทีเราทาคอแล้วขี้เกียจทามือก็หลุดแป๊บเดียวจบจึ้งมากนะคะของ Explore ยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้นะคะ ถัดมานะคะ ลงแป้งเสร็จแล้วเอิงขอมาลง contour หรือว่ากรอบหน้าต่างๆ ให้มันแบบจึ้งนะคะ ตัวนี้ของ Judy Doll นะคะ เราใช้เป็นเบอร์ 02 นะคะ ออกเป็นแบบ cool tone นิดนึงนะ เป็นแบบนี้นะคะ สีไม่ได้ติดทนชัดขนาดนั้น แต่ว่าทาแล้วมันแบบจึ้งนะ ทาแล้วแบบไล้จมูกแล้วมันธรรมชาติมากๆนะคะ แนะนำมีหลายสีนะ แต่ว่าเอิงใช้เป็นเบอร์ 02 แล้วก็แพ็กเกจคือแบบดีอะมีกระจกด้วยนะคะ จะพูดคำซ้ำทำไมเนาะแล้วก็อันนี้นะคะ เป็นของซูเปอร์มัมอันนี้คือใช้มาน่าจะเกือบ2 ปีแล้วแหละนะคะ ทุกคน เป็นตัวเบอร์ 6นะคะ ชื่อว่าซูเปอร์มัมตัวเนี้ยทุกคนแพ็กเกจคืออาจจะแบบกลางนิดนึงนะ นี่ ใช้แล้วแต่ feel เลยนะคะ คือดีมาก อันนี้ก็คือหล่นนะ คือดีมากนะคะของซูเปอร์มัมดีหลายแบรนด์มากนะคะ แล้วก็ซูเปอร์มัมอีกหนึ่งอันที่ต้องแนะนำเลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้แต่งหน้านะแต่ไม่ได้สระผมอันนี้นะคะเป็นแปรงปัดแก้มของซูเปอร์มัมเราชอบมาก เราชอบแปรงลักษณะนี้มาก แต่ก่อนเราก็จะใช้แปรงที่แบบพุ่มๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่รู้สึกว่าเราอย่างเงี้ยมัน control ได้ง่าย มันแบบอยากจะเป็นหน้าแก้มอยากจะเป็นช่วงโหนกอยากจะเป็นช่วงใต้ตาอยากจะเป็นขอบตาแบบปัดทั่วไปเลย ตัวเนี้ยคือดีมากนะคะ ทุกคนแปรงลักษณะนี้เนาะ อายแชโดว์ปีนี้นะคะเอิงชอบ 2 ตัวนะคะ ก็จริงๆก็ได้ลองแบรนด์อื่นด้วยทั้งแบรนด์ของญี่ปุ่นที่เราไปที่ญี่ปุ่นเราก็ซื้อมาหรืออะไรเงี้ยเกาหลีนู่นนั่นหรืออะไรสุดท้ายตัวนี้เป็นหมดอายุแล้วมั้ง ดูแพ็กเกจคือไม่รู้ว่าตอนนี้จะหาซื้อที่ไหน เพราะว่าที่ตัว Sephora เขาไม่มีขายแล้วนะคะ palette นี้เท่านั้นนะคะทุกคน อันนี้คือหล่นเนาะแต่อันนี้คือใช้จริงที่แบบเห็นแบบนี้เนาะ ดีมากเหมาะกับ everyday เหมาะกับ cool tone เหมาะกับ warm tone warm tone ก็คือจะออกเป็นสีน้ำตาลอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ แต่คือดีมากแต่งหน้าเจ้าสาวแต่งหน้าอะไรก็คือคิดว่ามันน่าจะไปได้ทุกลุคนะคะ เป็น palette กันตายนะทุกคนไม่รู้หาซื้อที่ไหนแต่ว่าถ้าเห็นเมื่อไหร่ให้ไปตามหรือว่าน่าจะมีตามแบบตามร้านไหมหรืออะไรนะคะ ก็ แล้วก็ตัวนี้นะคะของ Wake Make เนาะเราชอบมากเหมือนกันนะคะ Wake Make นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์อะไรอะไม่รู้อะว่าเป็นเบอร์อะไรนะคะ แต่ว่า เป็นโทนเนี้ยคือ Wake Make เขาจะมีหลายโทนมากแต่เอิงใช้โทนนี้ จริงๆ เอิงก็จะใช้พวกเนี้ยมาทำเป็น dolly เพราะเอิงฉันรู้สึกว่าสีพีชพีชพวกเนี้ย มันทาแล้วมันสวยอะมันทำให้เป็น dolly แล้วมันป๊อปอะตามันดู pop up ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ตัวที่เป็นวิงวิงอันนี้คือ เห็นไหมที่หัวตาเราเปลือกตาเราใต้ตาเราก็คือตัวนี้จึ้งมากนะคะ แต่ว่าแพ็กเกจคือแบบ อย่าหล่นนะ ไม่งั้นอะแตกพัง แต่ตัวของตัวกระดาษของตัว Too Faced เนี่ยคือดีมากนะคะ หล่นได้แต่ก็มีแตกบ้างแต่ว่าก็ทนอะค่อนข้างทนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นของเมลินดา เมลินดาเนี่ยเออชอบมากหลายอย่างเลย แต่ว่าถ้าเลือกอันนี้วันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะทุกคน มันเป็น Eyeshadow Sugar Rainbow นะคะ เป็นเบอร์ 03 นะคะ เราก็ไม่ได้ใช้หลายสีของเขาหรอก เราใช้แค่สีนี้สีเหลืองทุกคน สีเหลืองจะใช้ทำอะไร เดี๋ยวให้ดูได้ให้ดู สมมติว่าเราอยากจะให้ใต้ตาเราแบบป๊อปใช่ไหมคะ สีเหลืองตัวเนี้ย เราก็ ใต้ตามันจะแบบดุ้งมาก มันจะแบบ bright ขึ้นมาดูแบบ สดใสดูแบบดุ้งมากอะทุกคน เราอยากให้เขาทำอันเนี้ยเป็นตลับเป็นแป้งอะไรเงี้ยนะ คือดีมากทุกคนมันดีแล้วมันเกาะผิวแล้วสีมันสวยมันทำให้หน้าเรา pop bright ขึ้นมาทันทีเลยนะ แล้วก็blush on ปีนี้นะคะ เราใช้ 2 แบบเนอะก็คือเป็นของตัว แบบ blush liquid นะคะ แล้วก็เป็นแบบblush on ที่เป็นตัวฝุ่นนะคะ ขอเริ่ม blush liquid ก่อนนะคะ blush liquid ปีนี้ชอบอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็คือของ Rare Beauty นะคะ ของ Rare Beauty อันนี้เอิงใช้เป็นเบอร์4Happy นะคะ เอิงชอบสีชมพูที่มันแบบสดๆทาแล้วมันแบบ pop up จริงๆแล้วก็มีสีอื่นด้วยแต่ว่าเราชอบอันนี้มาก แล้วก็ไม่มีท่าว่าจะหมดคือใช้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ถูกและดีนะคะของสะสีสะสีอยากให้ทุกคนไปลองนะแพ็กเกจอันนี้นะ อาจจะเกลี่ยยากกว่านิดนึง แต่คือแบบว่า สีคือโทน สีคือติดจึ้งมาก ให้แนะนำว่าให้ใช้กับตัวมือนะคะ เวลาเราทาใช่ไหมเราก็ทากับมือเนี่ย สวยมากแล้วติดทนมากทุกคนติดทนเช้าจดเย็นเลยนะคะสะสิ เอิงมีเป็นเบอร์ 03 แล้วก็ 05 นะทุกคนลองไปดูนะคะว่าใครชอบแบบที่ปัดแก้มแบบถูกและดีแบบจึ้งๆนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เป็นแบบ liquid เนาะเห็นไหม คือดีมากเกลี่ยเกลี่ยปุ๊บ โคตรจึ้งอะทุกคนมันเกลี่ยแล้วมันแบบสะพานคอแห้งปุ๊บนะ จึ้งมากติดทนสุดๆนะคะ มางานคิ้วปีนี้นะคะ เอิงชอบ 2 แบรนด์ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือตัวของ ซิวนาถูกและดีนะคะ เราใช้เป็นเบอร์ 01 นะคะ กับเบอร์ 02 ปนๆกันนะคะ แล้วก็ตัวของเจ้านางนะคะ ตัวนี้ก็คือดีมากนะคะ อันนี้คือราคาถูกเลยอันนี้ถูกกว่าอันนี้ราคาแค่ 59 บาททุกคนซื้อที่แบบบิวตี้มีบอย คือจึ้งมากได้ราคา 59 บาท เราก็เลยซื้อตุนมานะคะ ซื้อแค่ว่าตุนเลย 4-5 แท่งเลยเวลาที่ได้ไปเดินเนาะ คือดีมากนะคะแล้วส่วนเจ้านางก็เรียวเล็กเส้นคมสวยนะคะ แล้วก็ราคาดีมากนะคะส่งตัวนี้แล้วแต่ถูกจริตเลยนะคะ ก็ลองไปดูได้นะคะ จะบอกเลยว่าจึ้งมากๆนะคะมาสคาร่าคิ้วปีนี้นะคะ ใช้อยู่แค่ตัวเดียวนะคะ ก็ลองหลายอันเพราะว่าก็อยากแบบคิ้วอ่อนคิ้วอะไรเงี้ย แต่สุดท้าย ชอบตัวเดิมนะคะ ไม่รู้ว่าเคยพูดไปยังน่าจะเคยพูดปีที่แล้วหรือไหม ตัวนี้นะคะเป็นของ Cosluxe นะคะ มีสีเดียวเบอร์เดียวนะคะ ที่หัวฝั่งหนึ่งมันจะเป็นแบบ แบบเนี้ย แต่เราก็ไม่เคยใช้แบบนี้นะ เราจะใช้แค่ตัวมาสคาร่าแล้วก็ปัดคิ้ว คิ้วดุ้งติดทนสีแบบเหมาะกับคนที่ผมแบบผมเข้ม ผมสีน้ำตาลเข้มอะไรเงี้ยนะ มันจะให้ไม่ดำจนเกินไปเห็นปะคิ้วมันก็จะคนละแบบสีแล้วมันจะ soft ๆเป็นแบบละมุนเป๊ะมากนะคะ ส่วนมาสคาร่าปีนี้นะคะ ใช้อยู่แบรนด์เดียวที่รู้สึกว่าใช้บ่อยมากก็คือของ Clio รุ่นดำฝาแดง ซึ่งปีแล้วก็พูด ปีนี้ก็ต้องพูดอีกนะคะ ก็คือมันดีมากแล้วก็ซื้อตุนไว้คือแบบจึ้งมากนะคะเออแนะนำเลยว่าใครที่อยากได้มาสคาร่าที่งัดขนตาชาวเอเชีย ชาวไทยสาวไทยสาวเกาสาวญี่ปุ่นอะไรให้มันขึ้นนะคะ ของแบรนด์เกาหลีคือดีมาก Clio คือดีมากนะทุกคน ควรไปตามนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ eye shadow ไม่ใช่ eye shadow eyeliner ปีนี้นะคะ ก็ใช้ของตัว Mistine นะคะ Mistine จะเป็นรุ่นไหนก็ได้แต่รู้สึกว่ารุ่นเหลืองกับรุ่นตัวสีแดงอะนานเพราะว่าถูกและดีเราก็เลยชอบมากนะคะ เส้นดำคมกริบนะคะ ราคาดีหาซื้อได้ง่ายนะทุกคนก็คือตัวนี้จึ้งมากนะถัดมานะคะ ปีนี้เป็นยุคของ Dolly Eye สุดๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นตัว Brow It by น้องฉัตรนะคะ ตัวเส้นตรงเนี้ยก็แล้วแต่เราจะไปหาอะไรมาทำเป็น eye shadow อะไรก็ได้ แต่ถ้าตัวที่ทำให้ตาป๊อป อันนี้นะคะ อันนี้คือสีแบบชมพู rose gold แชมเปญปะ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าสีอะไรนะคะ แต่ว่าอันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอีกหัวหนึ่งเราชอบสีนี้มาก มันคือแบบ มันทำให้ใต้ตาเรามันดูแบบ bright ขึ้นนะมันดูแบบ มันดูไม่โป๊ะอะทุกคนหรือว่ามันโป๊ะ <laughs> คือมันดีมากนะคะทุกคนรุ่นนี้นะที่เป็นออกสี rose gold เนี่ยเขามีหลายโทนนะแต่ว่าเราว่าสีชมพูเนี่ยมันเหมาะกับคนที่จะแต่งหน้าสาว cool tone ต้องไปตามนะคะ แล้วก็ปีนี้ดินสอเขียนขอบปากนะคะ เอิงชอบตัวนี้มากของเมลินดา เอิงใช้ของไลบิวตี้แต่เอิงรู้สึกว่า เมลินดาจึ้งกว่านะคะ ทุกคนเราชอบมากนะคะ เรามีด้วยกันสองสีนะคะแต่จะบอกว่า เห็นปะสีดีติดทนแล้วก็เขียนง่าย แล้วก็เป็นหัวแบบ auto แบบเนี้ยคือจึ้งมากนะ ยิ่งสีตัวนี้นะคะ มันเหมาะกับทุกน่าจะทุกสีผิวนะคะ เป็นเบอร์ 04 นะคะ ชื่อว่าสี Nudie Beige นะคะ เหมาะกับการทาลิปทุกเฉด ถ้าเราไม่รู้ว่าจะเริ่มจะเราจะทาลิปแดงลิปส้มลิปอะไรเงี้ย ให้ทาสีนี้นะคะ ทาเคียงขอบปากมันจะใกล้เคียงกับสีผิวของคนไทยมากนะ รู้สึกว่าสีแบบออกเหลืองออกเข้มๆ ออกไม่ได้ขาวมากแต่ถ้าใครขาวมากก็อาจจะไปดูสีอื่นนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัว blush on นะคะ ที่ปีนี้ใช้อยู่แบรนด์เดียวนะคะ แบรนด์อื่นก็ใช้แต่ว่าแบรนด์เนี้ยจึ้งที่สุดนะคะ คือตัวนี้นะคะทุกคนเป็นของ 2AN ถ้าใครเจอ ที่ไหนให้ซื้อนะคะ สวยมากอะสมมติว่ามันจะเป็นนัวๆแบบนี้เนาะทุรทาสีนี้ หน้ามันจะนัวมากสมมติว่าวันนี้เราทาแก้มแบบชมพูจ๋า มันเกินไปไอเนาะให้ทาเนี้ย drop ไป สวยมากนะคะทุกคน อันนี้เป็นเบอร์สี Coco Coral นะคะ สีน่ารักมาก มีหลายเฉดนะทุกคนลองไปดูนะคะ ปีนี้รู้สึกว่ายี่ห้อเนี่ยคือจึ้งเพราะว่าตลับเดียวมันก็ใช้ได้แบบเยอะอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็พอเราทาเป็นพวก blush on อะไรที่เป็น liquid อะไรเงี้ยเนาะมันก็อาจจะใช้ blush on แบบที่เป็นฝุ่นน้อยลงนะคะ แล้วก็ปีนี้ชอบมากเลย น่าจะหลายคนน่าจะชอบเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือขนตาปลอมแบบมีกาวในตัวที่ติดปึ้งสวยปึ้งนะคะ ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเออนี้ก็ซื้อตามพวก Union Mall Shopee TikTok อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ ทุกคนเห็นแบรนด์ไหนก็ลองไปซื้อเลยเพราะว่าติดง่ายแล้วก็ ติดทนติดแบบวันเดียวทิ้งวันเดียวทิ้งได้เลย จริงๆเขาก็แนะนำว่าให้ใช้ซ้ำก็ได้แต่รู้สึกว่าเพื่อความสะอาดวันเดียวทิ้งก็ไม่ติดนะคะ ส่วนลิปมันนะคะ ปีนี้ชอบมากเป็นลิปที่เราแบบใช้บ่อยมากนะคะ ก็คือตัวนี้ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ เป็นของ YNM นะคะ เป็นของเกาหลีนะคะ นี่คือซื้อตุนนะคะ เป็นลิปที่ เห็นปะหมด ต้องมาจ้วงนะ เป็นลิปที่เอาจริงๆเหมือนกับ Dior เกือบเกือบเหมือนกับ Dior ได้เลยนะคะ Dior Lip Glow สวยมากนะคะ แล้วก็ปีนี้ลิปสติกนะคะ ขอมอบให้กับ 2 ยี่ห้อ 2 แบรนด์ด้วยกันนะคะ อันนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นเอิงรีวิวไปบ้างแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะชอบมากเป็นของตัว Lemon Me นะคะ คือดีมากคือจึ้งมากคือทาแล้วแบบสวยมากนะเอิงมีด้วยกันทั้งหมด4สีนะเอิงก็มีแบบสูตรอื่นของเขาด้วยแต่รู้สึกว่าอันนี้คือดีมากทุกคนดูสิ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น gloss tint นะคะ ที่สีติดทนแล้วก็สวย คือทาแล้วให้ความชุ่มชื้นกับปาก แล้วก็ทิ้ง stain ไว้ที่ปากนะคะ แต่ก็ไม่ได้ติดทนเหมือนลิป matte อะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าทาแล้วสวยมากนะคะ กับอีกรุ่นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นของ Baby Bright นะคะ เอิงใช้มาแบบ หลายตัวเหมือนกันนะคะ ที่เขาเป็นรุ่นแบบยิ่งทายิ่ง gloss ยิ่งทายิ่งวาวอะทุกคน ตัวนี้ อันนี้ก็สวย อันนี้มันจะมีความบางกว่าเห็นไหม ก็แล้วแต่ feel นะว่าใครชอบ feel ไหนผิวแบบ ให้ปากแบบเงาเงา glow อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าวันนี้นะคะ เราก็ทาเป็นตัวนี้มาเนี่ยแหละตัว Lemon Me แต่ว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัว Go Over the World นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมเนาะอันนี้ทาเป็น tint ด้านใน ก็อยากให้ทุกคนลองดูว่า มันจึ้งขนาด Lemon Me เนี่ย เป็นแบรนด์ที่ของดีหลายอย่างนะ ทุกคนลองไปดูนะคะ เลิศมากนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับปีนี้นะคะสำหรับ makeup ต้องยอมรับเลยว่าปีเนี้ย makeup เราก็อาจจะน้อยกว่าแต่ก่อนเนาะเหมือนเริ่มเมื่อนานมาแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า อาจจะแต่งหน้าน้อยลงแล้วก็การทำงานประจำของเราเนี่ยมันก็อาจจะ จริงๆก็ได้แต่งควรที่จะแต่งหน้าไปนะในการทำงานแต่ว่าไม่ได้แต่งนะคะ เพราะว่าอาจจะติดขี้เกียจติดอะไร แต่ก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ทำงานเนี่ยนะคะ อยากให้ทุกคนแต่งหน้า อยากให้ทุกคนแบบว่าดูแลตัวเองนะคะ ไม่อยากให้โทรมวันที่เราหยุดวันที่เราไปเที่ยวก็แต่งบ้างทาปากนิดหน่อยนะคะ มันจะได้มีสีสันพอเรามีสีสันมีปากมันก็รู้สึกมีความมั่นใจเนาะเออเนาะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นมุมมองของเอิงนะทุกคนเนาะก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับตัว Makeup 2024 นะคะ ปีหน้าก็อยากจะแต่งหน้าให้ได้เยอะขึ้น เพราะว่าเป็นคนที่ชอบซื้อ makeup มาก makeup skincare คือซื้อช่ำนะคะ แต่ว่าก็ ใช้น้อยเหลือเกินนะคะ ใช้สุดท้ายก็ใช้เดิมๆนะคะ ก็มาลองเนาะแต่ว่าก็ยังไงเนาะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย